คุณจะประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภสมหวังหรือไม่ดูได้จากอายุเต็มของคุณในปีพ.ศ. 2566 ท่านที่อายุ 17 ปีเต็ม หากเรียนอยู่ก็จะประสบความสำเร็จสอบได้คะแนนดีมาก และมีความสุขสมหวังดีค่ะ มีเกณฑ์เดินทาง ท่องเที่ยวสบายใจและมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ท่านใดที่ทำงานก็จะได้ทำงานที่ดีหรือมีรายได้ที่ดี ท่านใดที่มีครอบครัวก็จะได้คู่ที่ดีและได้ลูกที่ดีด้วยค่ะ ท่านใดที่ยังโสดก็จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ รักและอุปถัมภ์ซึ่งกันและกันดีมากค่ะ ท่านที่อายุ 18 ปีเต็ม จะมีความเคร่งเครียด มีความไม่สบายใจ มีความอึดอัดใจ จะมีเรื่องกดดัน และจะมีความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ได้ง่ายมากเลยค่ะ ถ้ายิ่งอยู่กับครอบครัวด้วยนะคะ ยิ่งมีความอึดอัดใจมาก ยกเว้นว่าคุณจะได้ไปอยู่นอกบ้าน หรือไปอยู่โรงเรียนประจำ ไปอยู่ในที่หอพักมหาลัย หรือบางท่านไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน หรือบางท่านต้องระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยไม่สบาย เพราะว่ามีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการอยู่ในความดูแลของแพทย์ หรืออยู่ในกรอบในระเบียบนะคะ และพยายามอย่าทำผิดกฎ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้คุณมีปัญหาชีวิตแน่นอน ท่านที่อายุ 19 ปีเต็ม คุณจะมีไฟมีพลังในการดำเนินชีวิตต่อไป และตั้งใจมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ ท่านใดที่เรียนอยู่ก็จะตั้งใจเรียนมากๆเลยค่ะ ท่านใดที่ไม่ได้เรียนหรืออยากทำงาน ก็จะมีความตั้งอกตั้งใจ และก็มีความโชคดีในเรื่องของการทำงานด้วย ท่านใดที่มีคู่ก็จะได้คู่ที่ดี หรือได้คนรักที่ดีมากๆ ซึ่งดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน และอุปถัมภ์ค้ำชูกันค่ะ ท่านที่อายุ 20 ปีเต็ม คุณจะมีเรื่องวิตกกังวลใจคิดมาก อาจจะมีเรื่องน้อยใจในชะตาชีวิตของตัวเอง หรือมีเรื่องที่ขัดอกขัดใจน้อยอกน้อยใจคุณพ่อคุณแม่ หรือบางคนคิดมากเรื่องปมด้อยของตัวเอง หรือว่าจุดด้อยของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นปีที่คุณจะรู้สึกน้อยอกน้อยใจและด้อยค่าตัวเองมากๆเลยนะคะ เป็นปีที่คุณทำอะไรยังไม่ได้ดั่งใจสมดั่งปรารถนา เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์แนะนำว่าควรจะมีความตั้งใจหรือแก้ไขปัญหาพัฒนาจุดด้อยของตัวเองให้ดีขึ้นจะดีกว่า หรือท่านที่มีคู่อาจจะต้องรู้สึกผิดหวังเรื่องคู่ครอง รวมถึงจะเข้าไปเกี่ยวพันกับมือที่3มือที่4ได้ค่ะ ท่านที่อายุ 21 ปีเต็ม คุณจะมีความพยายามค่อนข้างสูงและพยายามอดทนต่อสู้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามหากคุณมีความตั้งใจและมีความอยากได้ คุณจะลงมือทำและคุณจะประสบความสำเร็จมากๆเลยค่ะ ท่านที่เรียนก็จะได้คะแนนดีหรือประสบความสำเร็จดั่งใจหวัง ท่านใดที่ได้ทำงานก็จะได้ทำงานในที่ที่ตัวเองชอบและก็มีความสุขดี หากท่านใดที่ยังโสดก็จะได้พบเจอคนที่ดีคนที่ใช่และเป็นคนที่นิสัยตรงกันใจคอเหมือนกัน ท่านใดที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยคู่ก็จะตามอกตามใจอุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนซึ่งกันและกันดีมากค่ะ ท่านที่อายุเต็ม 22 ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุ ทางรถและทางน้ำ ด้านสุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องพวกต่อมทอนซิลหรือต่อมน้ำเหลืองต่อมต่างๆในร่างกายไม่ค่อยจะดีนะคะ ระวังเรื่องสุขภาพจะมีปัญหา แนะนำให้หมั่นทำบุญสะเดาะเคราะห์หน่อยค่ะ เช่นการปล่อยปลา บางท่านก็จะมีเรื่องที่ทำให้รู้สึกคิดมากไม่ค่อยสบายใจ รวมถึงความรู้สึกที่มันวิตกกังวลมากจนอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้ง่ายนะคะ ท่านที่อายุ 23 เต็ม คุณจะขยันหาเงินหาทองมากเลย ทุ่มเทให้กับการทำงานมากๆ ขยันและอดทนบางท่านก็ทำ OT หรือใช้ง่ายผู้ใหญ่ให้ทำอะไรก็ทำ ท่านใดที่มีธุรกิจส่วนตัวก็จะทุ่มเทกับงานมากๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นปีที่คุณจะต้องทุ่มเทกับเรื่องการงาน แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองดีมากๆเลย จะมีเงินมีทองใช้จ่ายไม่ขาดมือเลยทีเดียวนะคะ ท่านที่อายุ 24 เต็ม เป็นปีที่คุณจะมีความสุขและสมหวังได้ดั่งใจปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานผู้ใหญ่ก็จะให้การสนับสนุนดีมากเลยค่ะ บางท่านมีโอกาสได้ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน เช่นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็จะมีมิตรที่ดีมากๆเลยนะคะ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู ท่านใดที่ยังโสดก็จะได้พบเจอเนื้อคู่ หรือได้เจอคนที่ถูกใจและเป็นคนที่ดีมากค่ะ เป็นมิตรที่ดีต่อกัน ซึ่งจะส่งเสริมและช่วยเหลือซึ่งกันและกันดีมากๆเลย บางท่านก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงาน หรือมีเรื่องที่น่ายินดีเฉลิมฉลอง และประสบความสำเร็จมากค่ะ ท่านที่อายุ 25 ปีเต็ม ท่านใดที่ทำงานอยู่คุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ดีมาก โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง จะส่งเสริมเรื่องการงานของคุณให้มีความเจริญเติบโตก้าวหน้าได้ดีมากๆค่ะ ทางด้านสุขภาพต้องระมัดระวังเรื่องแขนขา โครงสร้างของกระดูกในร่างกาย หากท่านใดที่มีความคิดที่จะซื้อบ้านซื้อหลักทรัพย์เป็นของตัวเอง คุณก็จะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้ใหญ่ที่ดีมากเลยค่ะ ท่านใดที่ยังโสดก็จะได้พบเจอเนื้อคู่ หรือได้เจอคนที่ดีมากๆ ส่งเสริมสนับสนุนคุยปรึกษาหารือได้ทุกเรื่อง ท่านใดที่มีคู่แล้วคู่ของคุณจะให้การช่วยเหลือสนับสนุน ส่งเสริมซึ่งกันและกันดีมากเลยค่ะ ให้ความร่วมมือทุกๆด้าน ท่านที่อายุ 26 ปีเต็ม มีทั้งความสุขและมีความทุกข์ในเวลาเดียวกัน เขาเรียกว่าชีวิตเหมือนหวานอมขมกลืน อย่างเช่นหน้าที่การงานก็ดี มีความมั่นคง แต่ลึกๆจะมีปัญหาที่แก้ยากลำบาก หรือท่านใดที่มีความรักก็จะมีความเศร้า มีความขมขื่นอยู่ในตัวด้วยเช่นกัน หรือบางท่านอาจจะวิตกกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องภาระหนี้สินหรือภาระที่ตัวเองต้องรับผิดชอบอยู่ ท่านใดที่มีความรัก มีครอบครัวอยู่แล้วปัญหาลึกๆมันก็สามารถที่จะแก้ได้ แต่ว่ามันอาจจะแก้ยากหน่อยค่ะ ท่านใดที่ยังโสดคนที่คุณรักเขาอาจจะไม่รักคุณ คนที่คุณไม่ได้รักเขาอาจจะมาหาหรือเสนอหน้ามาดีมากๆเลย มันเลยทำให้คุณรู้สึกหวานอมขมกลืนนั่นเองค่ะ หรือบางท่านคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณต้องระวังเขาจะมีเจ้าของแล้วทำให้ชีวิตต้องทนทุกข์ทรมาน